เฮ้ยท่าทางจะเงี้ยมึงมาทำอะไรเนี่ยมึงเปิดเว็บโป๊ปะเนี่ย
กูมาตีดอทเหมาวันนาทีเท่าไหร่
เมาจ่ายรายเดือนเฮียนี่อีกคนนึงแหละมึงเป็นเฮียอะไรกับดีแทงหนาเนี่ย
เสือก
ขอโทษครับไอ้เฮีย เฮ้ยพี่ตู้อะไปด้วยดิแอร์ออกมาดอกเดี๋ยวโลกร้อน
เฮ้ยกูเป็นจิโกกูไม่ปิดประตูกูล็อก
อุ้ยแล้วพี่โกมาทำอะไรอะครับ
กูมาเยี่ยวมีอะไรไหมไอ้สัส
ไม่จะไปใกล้มันเลยพี่ครับเชิญเยี่ยมให้สบายคุยเลย
เฮ้ยกูจะมาซัสไกกูจะมาคิว
ไอ้สัตว์เอ้ยกูอยากแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ตันตันตันดิไอ้เหี้ยบอกให้ตัน
ไอ้สัตว์กูเล่นกันดั้มตาหน้าไอ้เหี้ยเลยกูจะบินวุดหมดวุดหมดไอ้สัตว์ดาวดาวจัดไอ้เหี้ย
ว่าไงครับพี่ กูมาเล่นฮอน เฮ้ยทำไมมือน้องตันด้วยอ่ะ
สัตว์กูนี้นอน ให้ไว
แม่มันเงียบมาถึงเงินเลยเว้ยเชิญเชิญเชิญ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ดิฉันง่ามใจใส่ที่รู โทรมาจากอโยธยวยประเกียนภัย ขอรบกวนเวลาสักครู่นะคะ
มีอะไรว่ามากดดอทอยู่
ค่ะ ขอรบกวนสักครู่นะคะ ขอให้ข้อมูลแค่นิดเดียวจริงๆนะคะ ขอรบกวนเวลาสักครู่นะคะ
ว่ามาเร็วๆกูรีบไอ้สัตว์เอ้ยเร็วๆ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณทำประกันกับบริษัทไหนหรือเปล่าคะ
ไอ้เหี้ยกูไม่มีตังค์ทำกับมึงหรอกกูขายตูดมาเล่นเกมเนี่ยมึงเห็นไหม
ค่ะงั้นพอดีเลยค่ะประกันภัยของเรานะคะมีสิทธิพิเศษค่ะสามารถรับประกันโรคเอดส์นะคะโดยไม่ต้องเพิ่มวงเงินด้วยค่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูโดนคิวแล้วมึงเห็นไหม
ค่ะในกรณีที่คุณโดนคิวนะคะเราจะจัดค่าชั่วโมงให้คุณเพิ่มเป็น2เท่าค่ะ
พอได้แล้วไอ้แม่ยายมึงเห็นไหมกูโดนคิวพ่อเตะขาสองท่อนหรอก
ค่ะในกรณีที่โดนเตะขา2ท่อนนะคะก็จะได้รับเงินชดเชยเป็น2เท่าในการต่อตัวด้วยนะคะ
โอ้ยไอ้แม่ยายเอ้ยมึงร้องบ้างไหมไอ้สัตว์มึงฟังวงอะไร
<laughs> กูรอค่ะดิฉันฟัง Dragon Frost ค่ะ
ไอ้ควายไปตายนอนใช้แคมไปไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะดิฉันกำลังเรียนสายคุณเคนตั้มซัมยี่หรือเปล่าคะ
ไอ้เหี้ยรู้ชื่อกูได้ไงวะเนี่ย
ถ้าคุณทำงานกับเราเพียงวันละครึ่งชั่วโมงคุณจะมีรายได้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่า100,000 บาทนะคะ
ไอ้สัตว์กูไม่ทำถ้าแม่งทำได้จริงแบบนี้แม่งรวยกันทั้งประเทศแล้วมึงไม่เคยฟังเบรดิเฟอร์แม่งพูดเหรอไอ้สัตว์ใน YouTube อะไอ้คุย
แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณทำงานกับเราภายใน10 นาที คุณจะได้รับทันทีแชมป์ว่าวผ้าอเนกประสงค์ให้คุณไปใช้ได้ที่บ้านค่ะ
ฮะอะไรวู้วะ
อย่าลืมนะคะแชมป์ว่าว
ไอสัตว์บ้านกูมีตุ๊กตายางแล้วมึงไม่ต้องโทรมากูไม่ชักว่าวกูจะตุ๊กตายางไอสัตว์ไอควยไอหน้าหนัง เล่นต่อไอ้เหี้ย
กด skill กด skill
Monster kill.
อย่าลืมนะคะแชมป์ว่าว
ว้าวโว้มึงไอสัตว์ เฮ้ยมึงเจอพวกเหี้ยที่โทรมาบ่อยปะวะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้แม่งจะโทรให้พ่อไอ้ฟื้นมาหรือไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเล่นเกมไม่สะใจเลยเงินหมดแล้ว เออไอ้เหี้ยเอ้ยตังเล่นเกมยังไม่มีเลยมีเมียตั้ง3 คน
เออไม่มีเมียเยอะยังวะ
ก็กูหล่อเมียกูเยอะทำไงวะ
อ้าวได้หมานำจับแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยน้องอยากได้เงินใช้ป่ะ
อยาก
งั้นมึงเอาเพลงของพระเจ้าโจ๊กโซคูไปปล่อยในคอมมันหน่อยดิ
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้
เฮ้ยเอาดีป่ะวะ
เอาดิได้ตังค์อยู่แล้ว
ฝากด้วยนะน้อง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นดิอะไรวะ
หนูมาตามหาตัวเหี้ยค่ะ
ไอ้ยะ เมียมา สนใจแม่งเหี้ย เล่นคอนต่อดีกว่า ตัวเหี้ยของน้องหน้าตาเป็นไงอะคะ
ใส่เสื้อดำๆกางเกงลายพรางอะพี่หน้าตาเงียบๆหน่อย
อ๋อเชิญครับนี่ไงไอ้เหี้ย
ขอบคุณค่ะพี่ ไอ้เหี้ยกลับบ้าน
กูจะเล่นฮอนอย่ามายุ่งกับกู ฟัน
ฮอนกับกูมึงจะเลือกใคร
กูเลือกฮอน มีอะไรปะ
เลือกฮอนใช่ไหมเนี่ยมาเน่
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะมีอะไรวะเหี้ยอะไรวะ
มาเน่ ไม่เลือกกูเลือกฮอนเลือกฮอนใช่ไหม
เฮ้ยมาด้วยเดี๋ยวเลยร้านกูกูเกลียดร้าน เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันอ่ะ
เปล่าผมจะเล่นไมน์คราฟ
ให้โอกาสเลือกทีจะเลือกกูเลือกฮอน
เลือกฮอนจ้า
ใจไหม ไป
First blood.
กูยังตายไม่ได้ กูยังไม่ได้ปิดฮอน มาแล้ว กูยังตายไม่ได้กูยังเล่นไม่จบ ชีวิตไม่จบ
อีกเกมจบ
รอกู immortal ก่อน
นี่ปิดแม่
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเพราะมึงแค่ปิดจอ
Champion of Newerth.
รับค่าตัว
ไป จ่ายแล้วก็ไป โอ้ยเดี๋ยวเวลาจับปลาใหญ่แล้ว
มีปัญหาอะไรครับพี่
ผมได้ข่าวมาว่าที่นี่มีเพลงลิขสิทธิ์อยู่ในคอม ขออนุญาตตรวจค้นได้ไหมครับ
เฮ้ยเพลงเหี้ยอะไรผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อย่าพูดคำหยาบๆกับเจ้าพนักงานสิครับไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่างนี้มีหมายค้นไหมครับเนี่ย
กูไม่มีหมายสำหรับค้นกูมีแต่ไม้สำหรับข่อย
อะไรเนี่ยมีหมายจะมาค้นได้ไงออกไปออกไป
เนี่ยหมายค้นของกูค้นได้ปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนหมดทุกภาคเลยเชิญครับเชิญครับ
Headshot.
พี่ยิงมันผมทำไมอ่ะมันยังไม่ได้ใช้ตังค์เลย
เรื่องของกู
Headshot.
เฮ้ยเหี้ยมึงตาย
Triple kill.
เฮ้ย ไอ้สัตว์ฆ่าหมาน้ำจับกู
แหมเย็ด เฮ้ยเร็วเวลาไม่ใกล้หมดไอ้สัตว์ไอ้พวกเหี้ยนี่เสียเวลาไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เราต้องเสร็จก่อน30วิเราต้องชนะไอ้ JB หัวควยให้ได้
ไอ้สัตว์คนละเรื่องแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่มีตังค์จ่ายวะทำไงดีวะ
เฮ้ยมีแผน ใส่แม่งเลย
ใส่เลยเหมือนเดิมอะนะ
เฮ้ยแม่งต่อยกันอีกแล้วแล้วกูจะเก็บตังค์ใครเนี่ย เชย
ไอ้เชี่ยรอแล้ว
ไปเดี๋ยวผมขอฉี่ก่อนแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่าเป็นเพื่อนมึงเลยไอ้สัตว์